สวัสดีค่ะทริปวันเกิดย่าลุน EP 3 มาแล้วนะคะ กลับจากคาเฟ่เราก็เดินทางมาถึงบ้านพักพูลวิลล่าแล้วค่ะ เช็คอินประมาณบ่าย 2พอดีเลยค่ะคณะจากสระแก้วก็มากันแล้วนะคะ เหมือนรายการวันนี้ที่รอคอยไหมคะ ทุกคนก็คือไม่ได้เจอกันนานนะคะ เหมือนคุณย่าน้องซันเดย์ไม่ได้กลับสระแก้วนาน ทุกคนก็คิดถึงวิ่งมากอดกันเลยค่ะ ส่วนน้องซันเดย์ก็มายืนรอพี่เจของเขาแบบใจจดใจจ่อเลยจ้า หลังจากนั้นทุกคนก็ขนของออกมากันนะคะซันเดย์ก็ยืนรอพี่เจไม่ห่างเลยค่ะ พี่เจก็ยังอยู่ข้างในนะ ยังไม่ได้ลงมานะคะ นี่ก็คือมากันทั้งครอบครัวเลย ก็คือหลายคันมากๆเลยค่ะวันนี้คุณย่าของน้องซันเดย์ก็มาด้วยคนนี้จะเป็นพี่สาวของคุณย่าน้องซันเดย์นะคะพี่เจมาแล้วทุกคนน้องเขาก็มาวิ่งมากอดกันเลยค่ะทริปนี้แม่หมวยคิดว่าต้องสนุกมากๆแน่เลยค่ะปะกุ้งกับปะกอยจ้างดนตรีมาด้วยจ้างเวทีมาด้วย จ้างนักร้องกิตติมศักดิ์ของเรามาด้วยค่ะป้าพรของเราเองค่ะ ขอตักตวงความสุขไว้เยอะๆมากๆ แล้วค่อยกลับไปสู้งานใหม่นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเราเองค่ะยาลุนของเราเองค่ะ นั่งมาแบบ VIP เลยค่ะนึกว่าปวดขาจ้า เจ้าของวันเกิดของเราก็คือยิ้มกว้างเลยค่ะแขกผู้มีเกียรติมาเยอะกันเลยค่ะหลังจากนั้นลูกหลานก็จะเตรียมตัวอุ้มคุณย่าลงมานะคะย่าเดินไม่ได้เนาะป๊าป๊าก็จะทำหน้าจำเลยค่ะ จะมาดูขากลับว่าได้ทำหน้าที่หรือเปล่า เพราะว่าคืนนี้เมาแน่นอนแม่หมวยคิดว่าป๊าป๊าไม่นอนแน่นอนค่ะ เป็นภาพประทับใจซีนประทับใจของทุกทริปเลยนะคะทุกครั้งที่มีย่าลุนป๊าป๊าก็จะวิ่งมาอุ้มทุกครั้งเลยค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆย่าลุนก็เลี้ยงเรามาเนาะหลังจากมาถึงก็ให้บรรดาพี่ป้านาอาไปพักผ่อนกันสักพักนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเตรียมอาหารเช็คอินเข้าเรียบร้อยจองห้องนอนกันเลยค่ะแต่แม่หมวยคิดว่าแม่หมวยคงไม่นอนคงนั่งเมาท์มอยหอยสังค่ะ อาหารที่ป้ากุ้งสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าป้ากุ้งคิดว่าทุกคนมาถึงต้องเหนื่อยและหิวข้าวเลยค่ะแม่หมวยลองชิมแล้วนะคะหมึกผัดน้ำดำคืออร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนรสชาติอาหารก็จะอยู่ในระดับกลางนะทริปนี้ก็คือมีคนสวยเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนของพี่สาวก็คือมาเยอะค่ะเวทีก็กำลัง test เครื่องเสียงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูส้มตำค่ะจ้างแม่ครัวมาค่ะแป๊บซี่สุดสวยส้มตำได้อร่อยมากทุกคนกินคนเดียวหนึ่งจานเต็มๆค่ะรสชาติเหมือนแม่ค้าตำเลยค่ะ อยากบอกว่าอาหารทริปนี้ก็คือเยอะมากเลยค่ะแม่หมวยมาพากอีกก็หิวอีกค่ะ ถึงฝีมือส้มตำของแป๊บซี่มากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนักร้องร้องเพลงแรกนะคะแม่หมวยก็เอาทิปไปให้กำลังใจให้กันและกันนะคะพี่เขาจะได้มีกำลังใจร้องยาวๆไปถึง4 ทุ่มเลยค่ะ
ถ่ายรูปได้ไหมล่ะ
หลังจากนั้นก็แวะมาถ่ายรูปให้กับหนุ่มๆเลยค่ะแต่คนหล่อๆเลยค่ะ โดยเฉพาะปู่น้องซันเดย์ค่ะ บรรยากาศก็คือประมาณนี้เลยค่ะ ความสุขอบอุ่นมากๆ จนลืมถ่ายรูปตัวเองเลยค่ะทริปนี้แม่หมวยไม่เน้นถ่ายรูปนะคะ ขอเป็นตากล้องแล้วก็แอบถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะกดติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แม่หมวยด้วยนะคะส่วนคนนี้น้องซันเดย์น้ำตั้งแต่มาจะกลับก็ยังเล่นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือไฮไลท์ก็คือโต๊ะพูลทุกคนก็คือโฟกัสตรงนี้ป้าป้านาดอาเมคนก็คือชอบมากๆตายบ่อยๆค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็คือเยอะมากๆเล ย ป๊าป๊าแอบกระซิบว่าคืนนี้ฉันจะแทงสนุกทั้งคืนเลย จัดไปเลยค่ะป๊าป๊า แม่หมวยไม่ห้ามค่ะ หลังจากนั้นป้าพรร้องเพลงแรกนะคะ แม่หมวยแจกทิปไม่อั้นเลยค่ะ แม่หมวยก็เป็นกำลังใจให้คุณป้าเก่งของแม่หมวยด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาขอแอบถ่ายวิดีโอพี่บ่าวแดงกับปู่น้องซันเดย์นะคะ กำลังจะกินซอยจุ๊กันค่ะทุกคน แม่หมวยกินไม่เป็นนะคะ เพราะแม่หมวยไม่ทานเนื้อวัวตั้งแต่อายุ 18 แล้วค่ะ แต่สองคนนี้ก็คือกินน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ชอบคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะจ๊ะ พี่บ่าวแดงกับคุณปู่บอกว่าพริกเผ็ดมากเลย เอามาจากบ้านนอกนะคะ คั่วกันเอง เผ็ดสุดๆเลยค่ะ แสบท้องแทนเลยจ้า ส่วนสาวสวยคนนี้นะคะ พี่ฟ้านะคะ ทำอาหารทั้งทริปเลยค่ะ ตั้งแต่มาถึงจนจบงาน ขอบคุณพี่ฟ้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นแม่หมวยมาเก็บภาพบรรยากาศค่ะ ปาร์ตี้เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนก็คือสวยมาก เอนจอยมากๆเลย ด้านหนุ่มๆก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ โบกมือโบกไม้ เตรียมพบกับความสนุกสนานในทริปวันเกิดย่าลุนได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังมีความสุขไปกับทริปนี้นะคะ หลังจากนั้นย่าลุนร้องเพลงค่ะทุกคนค่ะ ของวันเกิดก็คือได้ทิปเยอะมากๆ พี่ๆเพื่อนๆของพี่กุ้งก็คือแจกทิปเยอะมากๆเลยค่ะ หลานสะใภ้อามิ่งกับน้องหมวยลี่จะพลาดได้ยังไงคะ ต้องไปแจกทิปย่าลุนค่ะ หลานสะใภ้ที่ดีต้องไปแน่นอนค่ะ รู้สึกว่าทิปจะเต็มถุงแล้วนะคะ เมย์ก็มาจัดให้อีก 500 ย่าก็คือยิ้มแก้มปริเลยค่ะ มีเงินไปช้อปปิ้ง มีเงินไปตลาดนัดแล้วค่ะ หลังจากนั้นพี่โบก็มาสุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นกระเช้าแบรนด์นะจ๊ะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยและครอบครัวด้วยนะคะ EP วันเกิดย่าลุนยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า กดคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ส่งสติกเกอร์เข้ามาก็ได้จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ